สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้านี่กันนะครับ นาฬิกา coros pace 3 นะครับนี่ ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นซีรีส์รุ่นเล็กสุดนะครับ รุ่นล่างสุดของ coros นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าสำหรับเจ้า coros pace 3 ตัวนี้เกิดมาเพื่อชนได้หมดไม่สนลูกใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในค่ายก็ตามนะครับ หรือนอกค่ายก็ตาม เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรดี มีอะไรแตกต่างจากรุ่นพี่รุ่นน้อง มีอะไรน่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็การใช้งานหลังจากใช้งานมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันในวันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มกันจากกล่องก่อนแล้วกันนะครับ ว่าในกล่องมันมีอะไรมาให้บ้าง เอาคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นกล่องแบบทรงลูกบาศก์นะครับ ซึ่งเป็นกระดาษอัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู แกะปุ๊บออกมาง่าย ๆเลยนะครับ ปึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้โอ๊ย ร่วงโอเค อ่ะ มันจะเป็นกล่องกระดาษอัดแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็มีคำว่า coros เนี่ย เฮ้ย เก๋นะ นี่เป็นกระดาษนะครับ รักโลกเนาะ อ่ะ เปิดเข้ามาก็จะมีนาฬิกาใส่อยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ จะมีแถมมาก็คือ อันนี้จะเป็นหมุดนะครับ หมุดสำหรับเปลี่ยนสายนะครับ แถมมาให้เป็นสำรองอีก 2 อันนะ เผื่อหายเผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเผื่อไปใช้สายอย่างอื่นเนี่ย ดูดิเขาแถมมาให้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค แล้วก็จะมี ทั่วๆไปนะครับ ก็คือคู่มือนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ต้องหยิบออกมาให้ดูไหมอ่ะ ในนี้มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จก็จะเป็นสายชาร์จ เหมือนเดิมปกติของ coros นะครับ นี่ให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งจะยังเป็น USB-A อยู่นะครับ USB-A แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายแบบนี้ครับ เป็นขั้ว3 pin นะครับของ coros โอเค อันนั้นคือในกล่องก็จะมีแค่นั้นเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตัวเรือนเริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่นะครับ ตัวเรือนเนี่ย form factor จะคล้ายๆเดิมกับ Pace 2นะครับ บางลงนิดนึงนะครับ น้ำหนักเบามาก 30 กรัมเท่านั้นเองนะ เบาหวิว 30 กรัมในกรณีที่เป็นสายไนลอนนะครับ แล้วก็จะมีแบบให้เลือกแบบสายซิลิโคนด้วยเนาะ โดยหน้าปัดเนี่ยมีขนาด 41.9 มิลลิเมตรนะครับ หรือ 42นั่นแหละนะ ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็หน้าจอข้างในนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ transreflective 1.2 นิ้วนะครับ คือหน้าจอแบบเดิมนะครับ หน้าจอเหมือน Sport Watch อื่นๆ หรือของ coros รุ่นพี่รุ่นน้องทั้งหลายนะครับ เป็นหน้าจอที่สู้แสงได้ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานมากๆนะครับ โดยตัวเรือนนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนเดิมเลยนะครับ จัดวางเหมือนเดิมนะครับ มีปุ่ม back ด้านล่าง ปุ่มไฟนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้เป็นปุ่ม ด้านบนจะเป็นเม็ดมะยมเฉียงๆแบบนี้นะครับ เอาไว้สามารถที่จะหมุนได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เราสามารถที่จะหมุน อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ coros อยู่แล้วนะครับ กดได้หมุนได้นะครับนะแล้วก็ back อย่างนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ปุ่มมีแค่ 2 ปุ่มนะครับ ฝั่งนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีปุ่มใด ๆ เลยนะครับ ตัวเรือนเป็นไฟเบอร์ composite โพลิเมอร์นะครับ ก็คือถ้าให้พูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นพลาสติกผสมบางอย่างนะครับ ก็เป็นผสมไฟเบอร์ผสมอะไรของเขาเพื่อความยืดหยุ่นเหนียวแล้วก็เบานะครับผม มันเลยทำให้เบามากๆนะ เพราะมันเป็นพลาสติกนะครับผม โดยเจ้า Coros Pace 3 ตัวนี้นะครับ ในรอบนี้นะครับ มา 3 สีนะครับ ตัวเรือน 3 สีหลักก็คือสีดำนะครับ กรอบสีดำตัวเรือนสีขาวนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูในรูปผมจะ insert ให้ดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นสีพิเศษก็คือสีแดง ซึ่ง มีสายไนล่อนสีแดงที่เป็นเส้นขาวๆสวยมากเลยนะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันก็คือมีปรัชญาการออกแบบนะครับ มาจากลู่วิ่งในสนามอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเป็นสีแดงส้มนะครับ แล้วก็สายสีแดงสวยมากนะรุ่นนี้นะ อาจจะมีให้ pre-order กันอาจจะไม่ได้วางขายทั่วไปนะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวลองรอติดตามไม่แน่ใจ อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วกันนะ ต่อมาสายนะครับ สายนาฬิกานะครับ จริงๆจะมีให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ ก็คือจะเลือกซื้อแบบสายซิลิโคนก็ได้นะครับ หรืออันนี้จะเป็นสายไนล่อนที่เป็นสายไนล่อนรุ่นใหม่แล้วนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ จะมีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับนี่เห็นไหมยืดหยุ่นได้ ใส่สบายมากเลยนะ สายเนี้ยโอเคอาจจะแห้งช้านิดหน่อย ถ้าเทียบกับซิลิโคนนะครับ แต่ใส่สบายมากนะเป็นยางยืดแล้วก็นุ่มและบางมากเบามากนะครับให้ดูมี texture แบบนี้นะครับ มี texture เหมือนแบบตาหมากรุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โดยที่ข้างหนึ่งจะเป็น quick release แบบนี้นะครับนะ สามารถปลดได้ง่าย ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นโหมดธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่สามารถถอดได้ไหมก็ใช้เล็บก็ถอดได้นะครับ ใช้เล็บกดเข้าไปเงี้ยก็ถอดได้เลยเหมือนกันนะ คือถอดไม่ยากนะครับผม โดยกระจกหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น mineral glass นะครับ คือแข็งแรงน้อยกว่า sapphire นะครับ แต่ก็ถือว่าแข็งมากๆเหมือนกันนะครับ กันรอยขีดข่วนได้ดี แล้วก็มีการเคลือบ Diamond Like Coating นะครับ กระจกเนี่ยเขาเคลือบมาแล้วแบบเวลาโดนน้ำหรือโดนเหงื่อโดนอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยกลิ้งออกแบบดีมากๆ ลื่นมากๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมาก แต่ผมว่ามันพิถีพิถันแล้วก็มันเยี่ยมมากนะครับ ด้านหลังนะครับมีอะไรใหม่จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีการอัปเกรดเซนเซอร์ heart rate sensor นะครับ นี่จะมี 5 LED นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวรับ 4 ตัวนะครับ ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นรูเล็กๆ รูเดียวนะครับ แล้วก็มีพลาสติกนูนๆขึ้นมาที่แบบเวลาเราใส่แขนเนี่ย มันอาจจะกดได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะเรียบไปเลยเห็นไหม เรียบเนียนนะครับเนี่ยเป็นกระจกนะครับ นี่ อันนี้คือรุ่นใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จด้านข้างแบบนี้นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับรุ่นพี่เล็กน้อยแล้วกันนะครับ มีความแตกต่างขนาดไหนใหญ่เล็กแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับนี่อันนี้คือการเทียบกันนะครับ ระหว่าง coros Pace 3 นะครับกับ coros Apex 2 Pro นะครับนี่ตัวนี้เป็น Apex 2 Pro นะครับ ตัวนี้เป็น coros Pace 3 นะครับ ก็รู้สึกได้นะครับ หน้าจอเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเลขก็ไม่ได้หนีกันมากนะ ก็ถือว่าชัดนะสำหรับผมนะ แล้วก็เรามาดูด้านข้างอ่ะ อันนี้ผมเทียบให้ดูรุ่นพี่เพราะว่าผมไม่มี Pace 2 เนาะ แต่จริงๆมันเหมือนกันแหละนะครับ ไซส์เท่ากัน อ่ะ ส่วนความหนานะครับประมาณนี้เห็นไหม คือบางและเล็กกว่าค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ถือเนี่ยรู้สึกได้เลยจริงๆ Coros Apex 2 Pro เนี่ยผมก็ว่าเบาแล้วนะ แต่พอมาใส่เนี่ยโหเบาหวิว นี่ประมาณนี้ครับ โอเคผมต่อไปก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์กันแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แล้วก็อัปเกรดจากรุ่นเดิมยังไง หรือมีอะไรที่เหมือนรุ่นพี่อะไรเงี้ยนะครับ ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกว้าวมากๆก็คือ Dual Frequency GPS นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ ในการจับ GPS นะครับ ความแม่นนี่คือแม่นที่สุดแล้วครับ Dual Frequency GPS นะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ให้มาด้วยนะครับ เราจะได้เห็นเซ็นเซอร์นี้นะครับ Dual GPS เนี่ยในนาฬิการุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ รุ่นท็อปท็อปของทุกค่ายถึงจะมีDual Frequency ให้ใช้นะครับ หรือนาฬิกาที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปนะครับ แต่ตัวนี้ราคาแค่ครึ่งเดียวนะครับ 7,900 นะครับ แต่ว่าให้ Dual Frequency GPS นะครับอ่ะพูดถึง GPS นะครับ ตัวนี้จะปรับได้ 3 แบบนะครับ ก็คือ 1 Dual Frequency ก็คือแม่นที่สุดนะครับ ต่อมาก็คือระบบ All System นะครับ แล้วก็เป็น GPS Only นะครับ ซึ่งแต่ละโหมดนะครับ Dual Frequency เนี่ยใช้งานได้ 15 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ All System ได้ 24 ชั่วโมง ส่วน GPS ปกตินะครับได้ 38 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมากกว่ารุ่นเก่าที่ได้ GPS ประมาณ 30 ชั่วโมง หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับ Pace 2 นะ ซึ่ง GPS ธรรมดาเนี่ยให้มา 38 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ entry level หรือว่าสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปวิ่งงาน ultra ได้เลยนะ จบ100โลได้แน่นอน เพราะว่า 38 ชั่วโมงเนี่ยมันเหลือๆนะครับผม แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเขามาชนหมดไม่สนลูกใครนะครับ รุ่นพี่อย่าง Apex 2 นะครับ ยังมีแค่ All System นะครับ ไม่มี Dual Frequency นะครับ ซึ่ง Coros เนี่ยเขาสไตล์นี้มาตลอดนะครับ ก็คือไม่มีกั๊กนะครับ มีเทคโนโลยีอะไรเท่าที่เขาจะใส่ได้ณวันนี้ที่ product ออกเนี่ยเขายัดมาให้หมดนะครับ ก็คือไม่สนว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ผมใส่มาให้หมดเท่าที่ผมจะใส่ได้นะครับ พูดถึงเรื่องแบตที่นานเหมาะกับการวิ่ง ultra ได้แล้ว ultra trail นะครับ ได้ไหมต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คือ barometer sensor นะครับสำหรับนาฬิกาที่ราคาถูกๆนะครับ ราคาที่ไม่เกินหมื่นเอาอย่างเงี้ยดีกว่า ไม่มีใครเขาใส่มาให้นะครับ barometer แต่สำหรับ Coros Pace 3 เนี่ยใส่มาให้จริง ๆ แล้วเนี่ย barometer เนี่ยมีมาตั้งแต่ Coros Pace 2 แล้วนะครับผม คือใส่มาให้หมดนะครับ ส่วน Coros Pace 3 ก็ยังใส่มาให้อยู่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะลง route ได้นะครับ แล้วก็นำทางได้นะครับ มี turn by turn นะครับ บอกให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตาม route ที่เราลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปวิ่ง trail ultra trail ได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่า map ก็มีนะครับแบตก็อึดนะครับมันไม่ต้องการอะไรกว่านี้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง route นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญสำหรับสาย trail อย่างผมนะ ผมเนี่ยเป็นสาย trail เป็นหลักนะ route เนี่ยเราสามารถที่จะลง route ได้นะครับ แล้วก็มี elevation ให้ดูนะครับ สามารถซูม elevation ได้ด้วยนะครับ ซูมกราฟ ซูมเส้นทางได้นะครับ แล้วก็บอกว่าตรงไหนใกล้ถึง CP หรือยังนะครับ จะถึง CP แล้วมันก็จะเตือนนะครับ หรือมีการออกนอกเส้นทางอย่างเงี้ยมันก็เตือนนะครับ แล้วก็มี turn by turn guidance นะครับ หรือ การที่แบบบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะบอกเดินไปเนี่ย ถ้าต้องเลี้ยวซ้ายมันจะสั่นตืดแล้วก็จะเป็นลูกศรขึ้นให้ว่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะ อะไรแบบนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็น heart rate sensor นะครับ heart rate sensor ตัวนี้จะเป็นเหมือนรุ่นพี่อีกแล้วนะครับ heart rate sensor เดียวกันกับ Apex 2 Pro ที่ออกมาล่าสุดนะครับก็คือมีความแม่นขึ้นไวขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็สามารถที่จะวัด SpO2 หรือว่าวัดออกซิเจนในเลือดได้แล้วนะครับ แล้วพอพูดถึงเรื่องการวัดเหล่านี้นะครับ มันสามารถที่จะเป็น activity tracker ได้ก็คือเราสามารถใส่ตลอดวันแล้วก็ให้วัดทุกอย่างได้นะครับ สามารถที่จะวัด SpO2 ได้นะครับ วัด heart rate ได้ในระหว่างวันนะ สามารถที่จะเลือก interval ได้ด้วยนะครับ ก็คือว่าเราจะวัดทุกๆ 10 นาที heart rate อย่างนี้นะครับ หรือจะวัด real time เลยก็สามารถทำได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องหน่วยความจำให้มา4จิกนะครับ สามารถที่จะลงเพลง MP3 เชื่อมบลูทูธกับหูฟังได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพกมือถือไปนะครับ แล้วก็เชื่อมหูฟังกับนาฬิกาโดยตรงนะครับ แล้วก็เปิดเพลง control เพลงได้อะไรเสร็จสรรพในนี้เลยนะครับ แต่ว่าการลง MP3 เนี่ย จะต้องเป็นลงผ่านไฟล์นะครับ ก็คือเสียบสายต่อคอมแล้วก็ลากไฟล์ลงไปวางนะครับ ณ ตอนนี้นะ ซึ่งมีหลายคนถามผมเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่ทำเป็นSpotify Playlist หรือว่า Sync กับ Streaming นะครับ ซึ่งจริงแล้วตรงนี้เนี่ย ให้ผมพูดเลยก็คือฮาร์ดแวร์เนี่ย มันเตรียมมาไว้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ใส่มาให้ก็คือ Wi-Fi นะครับ สามารถอัพเฟิร์มแวร์ผ่าน Wi-Fi ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเขาเตรียมมาแล้วนะครับ เพียงเหลือแค่ว่าเขาไปดีลกับ Spotify ซึ่งจริง ๆ แล้วผมมองว่าเขากำลังดำเนินการอยู่นะ เพราะว่าในเว็บบอร์ดต่างประเทศในอะไรเนี่ยก็มีการพูดถึงนะครับว่าเขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนตรงนี้มันอาจจะไปเพิ่ม cost เพิ่มอะไรเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่โอเคอาจจะต้องตัดสินใจหรือว่า ในอนาคต ถ้าจะมีนะครับในอนาคตถ้ามีบริการสตรีมมิ่งเนี่ยแค่อัพเฟิร์มแวร์นะครับตัวนี้ Pace 3 เนี่ยก็สามารถที่จะใช้บริการเหล่านั้นได้เลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเตรียมของไว้แล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ว่าเขาจะติดต่อมาหรือว่าดีลมาตอนไหนเท่านั้นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ Touch Screen นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยให้ Touch Screen มาแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้ไม่มีเนาะตอนนี้เราสามารถที่จะ Touch ได้เต็มระบบนะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูนะไอ้เจ๋งนะ touch ได้เต็มระบบเลยแต่ว่าคือส่วนตัวเนี่ยก็คือผมอะ เฉยๆนะเพราะว่าผมไม่ใช้อยู่แล้ว ผมไม่ชอบ Touch Screen เพราะว่าอะไรปะเพราะว่าไอ้เม็ดมะยมที่เขาให้ Digital Crown เนี่ย ผมว่ามันโคตรดีที่สุดแล้วนะ มันเจ๋งสุดละนะ มันสะดวกมากแล้วก็มือไม่ต้องไปแตะ ไปอะไรที่มันแบบทำให้หน้าจอมันแบบเลอะมันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ รอบนี้จะถูกตัด ANT Plus ออกไปนะครับ จะมีแค่ Bluetooth นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายไตรที่ผมเคยบอกว่ามีอุปกรณ์โบราณโบราณหรือเก่าๆที่ยังเป็น ANT Plus อยู่นะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะเหลือแต่ Bluetooth อย่างเดียวแล้ว แต่ถ้าแบบใครที่เป็นแบบว่า เพิ่งเข้าวงการมาหรือว่ายังไม่ได้มีอุปกรณ์โบราณโบราณหรืออุปกรณ์ที่เป็น ANT Plus เนี่ยนะครับอุปกรณ์รุ่นใหม่มันก็เป็นบลูทูธหมดแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เป็นจุดเด่นของ coros ใครก็ชอบพูด coros เนี่ยใช้แล้วเดี๋ยวลืมสายชาร์จแบตอึด โอเคครับผม เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับมามีการอัปเกรดแบตนะครับในไซส์ form factor ที่เท่าเดิมกับ Pace 2นะครับก็คือขนาดเดียวกันเนี่ยแต่อัปเกรดแบตขึ้นมาได้มากเลยนะครับ ก็คือสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นนาฬิกานะครับ ใช้ในประจำวันเนี่ยแบตจะอยู่ได้ถึง 24 วันนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่สำหรับ GPS เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือ 38 ชั่วโมง max นะครับสำหรับในโหมด GPS only นะครับ แล้วก็ 24 ชั่วโมงสำหรับ all system นะครับ แล้วก็จะเป็น 15 ชั่วโมงสำหรับ dual frequency นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูผล test กันหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Coros Pace 3 นะครับ จะเทียบกับรุ่นพี่อย่าง Coros Apex 2 Pro โดยใช้โหมด Dual Band GPS เหมือนกันนะครับ Dual Frequency นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมจะเห็นตรงเส้นสีขาวเนี่ยนะครับ จะเป็นถนนแต่ว่านี่ก็มีการแบบออกนอกถนนนิดหน่อย แต่วันที่ผมไป test เนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนฝนจะตกประมาณนี้นะครับลองดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมก็ยังไงก็ลองทายกันดูนะครับ ว่าเส้นสีส้มกับเส้นสีฟ้านะครับ เส้นไหนคือรุ่นไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ดูนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเป็นตรงที่ผ่านต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ในวันที่ผมไป test เนี่ยวันนั้นเนี่ยฝนใกล้จะตกด้วยนะครับ คือเมฆหนามากนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อันนี้คือใต้ต้นไม้ใหญ่เห็นไหมฮะวิ่งผ่านใต้ต้นไม้ไปเลยนะครับผมนี่ ก็จะมีแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบตรงเส้นทางเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าไปด้วยกันดีนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ เนียนมากนะ เส้นค่อนข้างตรงเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับสีส้มนะครับคือ Coros Apex 2 Pro นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับก็คือ Coros Pace 3 นะครับ ถือว่าทำได้เยี่ยมยอดทั้งคู่นะครับ เนียนมากๆเลยนะครับผม เพียงแต่ว่าการที่มันคลาดเคลื่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คลาดเคลื่อนตรง GPS นะครับ อาจจะเป็นคลาดเคลื่อนที่พื้น map เองนะครับผมนะ แต่ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ทั้งสองเนี่ยไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง 3 โหมดของการใช้งาน GPS นะครับ โดยซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นโหมด GPS only หรือ Standard นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดที่ถูกใช้ในรุ่นก่อนก็คือ Pace 2 นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น Dual Frequency นะครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นระบบ All System นะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าฝั่งซ้ายสุดเนี่ยโหมด GPS only นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่แบบว่าประหยัดที่สุดนะครับถึง 38 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ หรือเป็นโหมดเดียวกันกับที่อยู่ใน Coros Pace 2 นะครับผม จะเห็นว่ามีหลุดๆเส้นทางอยู่บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผมนะ ยึกยึกยือๆนิดหน่อยนะครับ ไม่เนียนมากนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยคือเนียนที่สุดนะครับจะเป็น dual frequency นะครับผม ส่วนทางขวาเนี่ยเป็น all system ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกับ dual frequency มากนักนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ระดับที่เป็น all system เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เยี่ยมยอดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของ heart rate sensor บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟ heart rate นะครับที่เทียบกันระหว่าง Wahoo Tickr X นะครับกับ Coros Pace 3 นะครับจะเห็นได้ว่าค่อนข้างเนียนมากนะครับ เนียนแบบล้อไปด้วยกันนะครับเนี่ยเห็นไหมใกล้เคียงมากตลอดเลยนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับที่หลุดไปบ้างเห็นไหมก็ยังมีบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับผมเนี่ยค่อนข้างเนียนนะครับ เนียนไปด้วยกันมากๆเลยนะครับ โดยที่สีแดงเนี่ยนะครับผมจะเป็นของ Pace 3นะครับ ส่วนสีม่วงเนี่ยจะเป็นของ Wahoo เห็นไหมฮะจะค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยนะครับผมถือว่าแม่นมากนะครับสำหรับผมนะในประมาณนี้ถือว่าแม่นค่อนข้างที่จะมาก เพราะว่า Wahoo เนี่ยมันจะเป็นสายคาดอกเนาะมันจะค่อนข้างแม่นอยู่แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยอาจจะมีเล็กน้อยถ้าเวลาที่แบบมันมีปัญหาเรื่องข้อมือมันหลวมหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะมีปัญหาเรื่องแบบข้อมือเล็กแล้วก็จะทำให้ heart rate มันไม่แม่นนะครับผมอ่ะดูนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้า Coros Pace 3 ในความคิดผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็เหมาะกับใครอะไรยังไงแบบนี้นะครับอันดับแรกนะในส่วนตัวของผมเลยนะตั้งแต่ Pace 2 แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าแก่การจ่ายเงินที่สุดแล้วนะครับนาฬิกา sport watch แท้ๆนะครับที่คุ้มค่ากับการจ่ายเงินที่สุดแล้วนะครับและยิ่งมารุ่นนี้นะครับอัปเกรดขึ้นมาทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Dual Frequency ไม่ว่าจะเป็นหน่วยความจำมี route มี map อะไรที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นอะมีครบทุกอย่างแบบ full function นะครับไม่ได้แบบพอใช้งานได้ก็คือดีที่สุดในสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างนะใครที่อยากได้อะไรที่มันคุ้มกับเงินนะครับจ่ายไม่ต้องเยอะแต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันอัดแน่นไปด้วยเซ็นเซอร์ที่แบบว่าที่สุดของตอนนี้นะครับก็มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ Coros Pace 3 นะครับสามารถเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะตั้งแต่คนที่อยากลองออกกำลังกายเริ่มเข้าสู่วงการและสามารถใช้ได้เป็นตัวจบเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาให้มาค่อนข้างครบจริงๆนะครับโดยเฉพาะสายไตรหรือสายวิ่งถนนนะครับที่ต้องการความเร็วความเบาความคล่องตัวสูงเนี่ยเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะต่างกับรุ่นท็อปจริงๆก็แค่เรื่องวัสดุนะที่ผมมองแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องแบตในรุ่นท็อปจริงๆที่แบบแบตเขาอาจจะให้มาเยอะกว่านี้นะครับหน้าจอใหญ่กว่านี้นะครับวัสดุดีกว่านี้แต่เซ็นเซอร์หรือว่าการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างครบนะครับเหมือนกันกับรุ่นพี่เลยชนได้ทุกรุ่นจริงๆนะครับผมโอเคผมแล้วก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับของวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย